สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเม้าท์มอยสามีตัวเองอีกเหมือนเดิมนะคะ จะมาเมาว่า นิสัยของผู้ชายจีนเนี่ยเป็นยังไง นิสัยผู้ชายจีนที่แบบเขาว่ากันว่านะ เออแบบนิสัยผู้ชายจีนในอุดมคติอ่ะ <laughs> คนอื่นเขามองว่ายังไงนะคะ แต่แต่ก็ต้องบอกกันอีกว่า อันนี้มันแล้วแต่คนนะ <laughs> เออ บางทีอ่ะออยว่าทุกประเทศทุกชาติแหละ มันก็ต้องมีดีๆเร็วๆปนๆกันไปอะเนาะ <laughs> นะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกเชื้อชาติว่าจำเป็นจะต้องแบบนี้แบบนี้นะ ก็ แล้วแต่คนน่ะ เออ ไม่ว่าชาติอะไรก็เหมือนกันแหละเนาะ เออ แต่ว่าแต่ว่าที่เขาว่ากันมาว่านิสัยผู้ชายจีนเป็นแบบนี้แบบนี้ ออยก็จะเอามาเปรียบเทียบกับของตัวเองนะคะว่ามันใช่อย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า อ่า นิสัยผู้ชายจีนข้อที่หนึ่งไหนเขียนไว้ตรงไหนอะ <laughs> เขาบอกว่าอะไร ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาว่ากันว่าผู้ชายจีนส่วนใหญ่เป็นคนขยันทำงาน แล้วก็มีหัวการค้า เออ ชอบทำธุรกิจอะไรอย่างนั้นนะคะ เอ่อ ออยว่าส่วนมากก็ใช่นะ ข้อนี้เห็นด้วย แต่ ไม่ใช่สามีออยค่ะ <laughs> สามีออยไม่ได้ขยันทำงานนะ เออ แล้วก็เรื่องหัวการค้านี่ไม่มีเลยนะจ๊ะ ได้ยิน เอ่อ พ่อแม่เขานั่งคุยกัน แล้วก็บ่นๆกันมาว่าผิดที่พ่อแม่เขาแหละ <laughs> เออ คนแก่สองคนคุยกันบอกว่าผิดที่พ่อแม่เขาเองแหละที่แบบไม่ได้มีหัวการค้าลูกๆก็เลยไม่ได้ทำธุรกิจอะไรกันเลยนะ เออ มันเป็นกรรมพันธุ์ด้วยมั้ง เรื่องนี้อะเนาะ เออ นะคะ แฟนออยไม่ได้ขยันทำงาน แต่เขาก็จะไม่ทิ้งหน้าที่ เอางี้ดีกว่า เออ ไม่ได้ขยันทำงานหนักเหมือนแบบ ขนาดนั้นน่ะ เออ แต่เขาจะไม่ละทิ้งหน้าที่ สมัยคบกันใหม่ๆ ทะเลาะกันจะเป็นจะตายยังไง เขาก็ต้องไปทำงานตรงเวลานะคะ <laughs> เออ จะเป็นบ่อยที่แบบตอนเช้าทะเลาะกันแล้วแบบออย เหวี่ยงโวยวายใส่อะไรเงี้ย เขาก็ไม่สนใจ จริงๆเขาเป็นคนที่ง้อออยนะ ง้อเก่งมากๆ แต่ว่าถ้ามันถึงเวลาที่จะต้องไปทำงานแล้วอะฉันก็เลือกที่จะไปทำงานมากกว่า เออ สามีออยเป็นคนที่แบบประมาณนั้น ไม่ได้ขยันทำงาน แต่ว่า ไม่ละทิ้งหน้าที่ละกันประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เออไม่ได้มีหัวการค้าอย่าง คนผู้ชายจีนส่วนมาก อันนี้ข้อนี้ออยว่าไม่ใช่แฟนออยเห็นไหมเออ แต่ว่าบางคนบางคู่ก็อาจจะแบบผู้ชายทำธุรกิจทำการค้าเก่งก็ได้นะคะ แต่ผู้ชายของออย <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นเลย อ่ะ ต่อไปนิสัยในอุดมคติของผู้ชายจีนข้อที่สองก็คือสายเปย์แล้วก็เอาใจเก่ง เออ ขอรวมเป็นข้อเดียวกันแล้วกันนะ เพราะว่าเวลาเปย์ให้ผู้หญิงมันก็เหมือนเอาใจผู้หญิงใช่ป่ะ อืมนะ ก็จริงไหมข้อนี้เห็นด้วยใช่จริงๆค่ะ เออ เอ่อ ออยมีแฟนเคยมีแฟนคนจีนแค่คนเดียวก็คือคนนี้นะ ไม่เคยมีคนอื่นนะคะ แต่ว่าก็เคยคบผู้ชายไทยมาบ้าง ออยคิดว่าความสปอร์ตความทุ่มเทของเขาอะ มีมากกว่าแฟนผู้ชายคนก่อนๆของออย <laughs> เฮ้ยแกเราแฟนเก่าของฉันใครดูอยู่ฟังไว้ด้วยนะเออผู้ชายปัจจุบันของฉันเนี่ย <laughs> เปย์หนักกว่าคืออย่างนี้ เขาไม่ได้เป็นคนร่ำรวยมาจากไหนนะแต่ว่าสิ่งที่เขาให้อ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีค่ามากไม่ใช่แบบเงินทองมหาศาลอะไรแต่ว่า เราเห็นว่าเขาให้ด้วยใจอ่ะเขาอยากให้เราอ่ะเอออย่างแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยสมัยจีบกันใหม่ๆอย่างงี้ใช่ป่ะเออไปเดทกันอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวจะเมาเรื่องผู้ชายจีนเขาจีบกันยังไงดีกว่าไหมเออ คลิปหน้าคลิปหน้าอันนี้เอาคลิปนิสัยก่อน อย่างสมัยจีบกันใหม่ๆเงี้ยไปดูหนังด้วยกันอะไรเงี้ยผ่านร้านเอ่อ gift shop ของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบไปเดินดูจับจับจ้องจ้องอยู่ แล้วเราก็ เลือกซื้อซึ่งมันก็ไม่ได้แพงอ่ะ ต่างหูคู่หนึ่งสองสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาก็ออกให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ โอเคเลยอ่ะถึงมันมันมันจะไม่ได้แพงสำหรับคนรวยๆนี่คือไม่ต้องคิดมาก <laughs> ถ้ารวยเนี่ยเอ่อต่างหูคู่ละสองสามพันเลยเขาก็จ่ายให้ใช่ป่ะเออแต่สิ่งที่เขาให้มาเราเห็นว่ามันไม่ใช่เงินทองมหาศาลแต่ว่ามันมีค่าสำหรับเราอะเออแค่แบบเล็กน้อยอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคแล้วอะอืม แล้วก็เอาใจเก่งเนี่ยออยว่าเขาใส่ใจเรานะเออเขาใส่ใจเราถึงแม้ว่าแฟนออยจะไม่ได้แบบชอบซื้อนู่นซื้อนี่มาเซอร์ไพรส์นะแต่ว่า ออยชอบเขาอยู่ตรงที่เวลาเราโกรธเรางอนน่ะเขาจะง้อเราตลอด ไม่เคยปล่อยให้ผ่านข้ามคืนเลยอะเอออันนี้คือคือจุดที่แบบชอบนะ <laughs> เออ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะผู้หญิงบางคนโกรธงอนอยู่อย่าเพิ่งไปเข้าใกล้เออเพราะว่าไม่งั้นมันจะยิ่งร้อนขึ้นใช่ป่ะแต่ว่านิสัยออยอะ ถ้าโกรธถ้างอนแกต้องรีบง้อนะแกต้องรีบเอาใจแกต้องรีบ เออ เข้ามาขอคืนดีนะใช่ไหมถ้าปล่อยไปเนี่ยมันจะยิ่งโกรธไงอันนี้อันนี้สำหรับส่วนตัวออยแล้วเขาก็รู้เขาก็รู้ ก็ขอโทษทุกครั้งไม่ว่าจะผิดหรือไม่ผิดเขาจะขอโทษก่อนเพราะเขารู้ว่ามันจะทำให้ออยใจเย็นลงเออแล้วค่อยว่ากันทีหลังว่าเออมันผิดหรือไม่ผิดหรืออะไรยังไงอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ออยเห็นด้วยว่าผู้ชายจีนเนี่ย เออเขาเรียกว่าอะไรอะเอาใจผู้หญิงเก่งนะคะ อ่ะส่วนข้อที่สามข้อที่สาม นิสัยผู้ชายจีนในอุดมคติก็คือผู้ชายจีนเนี่ยรักครอบครัวกตัญญู แล้วก็ ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ออยเห็นด้วยค่ะเออ แฟนออยจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ดีกับครอบครัวของเขาอะนะคะเออพ่อแม่พี่พี่ๆของเขาเนี่ยแฟนออยจะเป็นคนที่เขาคุยกันดีอะถึงแม้ว่าคุยกันบางทีจะเหมือนทะเลาะกันอะแต่เขาไม่เคยแตกหักกันเลยอะเออ เขาฟังที่บ้านมาก ด้วยความที่เป็นลูกคนเล็กด้วยนะคะ เขาก็เลยแบบจะต้องฟังพี่ๆ แล้วก็ฟังพ่อแม่ แล้วความคิดของเขาก็เป็นความคิดที่แบบกตัญญูด้วยนะคะ เออ เขาไม่ได้แบบส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้นะ เพราะว่าความคิดของของผู้ชายจีนเขาคิดว่ากตัญญูมันไม่ใช่แค่ส่งเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนอ่ะ มันมันมีหลายอย่างอ่ะ เออ อย่างเช่น เออเขาเรียกว่าอะไร พูดคุยกับพ่อแม่ ทุกวันเนี้ยแฟนออยมาอยู่ไทยสิบปีอ่ะ เขายังคุยกับพ่อแม่คุยกับที่บ้านเขาได้แบบยังสนิทสนมกลมเกลียวกันอยู่อ่ะ ออยว่าแบบโหทำได้ไงสุดยอดมากๆเลยนะ เออ คือความกตัญญูของเขาก็คือแบบคุยกันบ่อยๆ เป็นโทรไปหากันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ถามถามไถ่ทุกสุข ถามไถ่ทุกสุขพูดถูกไหม <laughs> แล้วก็อะไรอีกอะ เวลาที่แบบ เอ่อ พ่อแม่ไม่สบายอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้คำพูดที่แบบว่า เออ ดูแลสุขภาพนะ เธอแม่อย่าอันนู้นอันนี้นะ คือแบบเขาห่วงใยกันน่ะ ออยก็ว่าอันเนี้ยมันก็คือแสดงความกตัญญูได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องแบบส่งเงินส่งเงินให้นะคะ อืม ก็ เอ่อ อันนี้สำหรับสะใภ้อย่างเรา ออยก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวอย่างให้ลูกๆของเรา ดูว่า เออเนี่ย พ่อแม่ปฏิบัติอย่างนี้กับพ่อแม่ของพ่อแม่นะ เออ แล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้ลูกเราใช่ป่ะว่า เออ เขาโตขึ้นมาเขาก็จะมีแบบอย่างที่ดีนะ อันนี้ออยสำหรับออย ออยคิดว่าดีใจที่ที่แฟนมีคุณสมบัติตรงนี้นะคะ แต่ว่าบางทีก็อาจจะเกิดปัญหาได้ตรงที่แบบว่าเวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรที่เป็นเรื่องของเราอะมันจะช้ามากอะนึกออกปะเออ เพราะว่าเขาต้องฟังที่บ้านเขาฟังพี่ๆเขาว่าตกลงจะให้ยังไง <laughs> ตกลงจะให้บินกลับจีนวันไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วอยู่ที่ไหน พักอยู่ที่ไหน เพราะว่าพี่สาวพี่ชายเขาก็ต้องคอยช่วยเหลือตลอด อืม หรือว่าเรื่องอะไรที่แบบจะต้องทำตามที่พี่ชายพี่สาวบอกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะคอยฟังที่บ้านก่อน แต่ถามว่าถึงขนาดไม่ฟังภรรยาเลยไหม ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เขาก็ฟังเรา อืม รับฟังเรา แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องจบที่รอที่บ้านตัดสินใจก่อน <laughs> เออ แต่ก็ไม่ใช่แบบทุกเรื่องนะ บางเรื่อง เรื่องที่แบบ เออเกี่ยวข้องกับเขาอะ อย่างเช่น เวลาจะกลับไปจีนแต่ละทีอย่างเงี้ย เออ เรื่องตั๋วเครื่องบิน เรื่องที่พัก เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราตัดสินใจ <laughs> เวลาออยตัดสินใจนี่คือแทบไม่ได้ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ตัดสินใจเลย ต้องให้ที่บ้านเขาต้องฟัง เขาก็ต้องฟังที่บ้านเขาก่อนตลอดนะคะ อืม แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็นปัญหาที่ทำให้ทะเลาะกันเนาะ ก็ถือว่าโอเคอะ ข้อที่สี่นะคะ นิสัยผู้ชายจีนในอุดมคติเขาว่ากันว่าผู้ชายจีนเนี่ยมีนิสัยเป็นผู้นำ สามีเป็นช้างเท้าหน้าใช่ป่ะ ภรรยาเป็นช้างเท้าหลัง แต่ออยว่าข้อนี้เนี่ยดูยากอะ เออ สำหรับแฟนออยนะ เพราะว่า สิบปีที่ผ่านมาที่คบกันมาเขาไม่อยู่ไทยไงเราอยู่ด้วยกันกับเขาที่ไทยอ่ะแล้วบางที เวลาเราไปทำธุระจะต้องติดต่อธนาคารติดต่อสำนักงาน อะไรนู่นนี่อย่างเงี้ย ส่วนมาก จะเป็นหน้าที่ออยไงเพราะว่าเออเราสื่อสารกับเขาได้ดีกว่าโอเคกว่า มันก็เลยดูเหมือนกับออยเป็นผู้นำในบ้านนะนึกออกปะเออ แต่ก็ไม่แน่นะเราไปอยู่ที่จีน เขาอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรมี ลักษณะที่เป็นผู้นำไปเลยก็ได้เพราะว่าเราต้องตามเขาว่าเราต้องรอเขาใช่ป่ะว่าเออเขาสื่อสารได้ดีกว่าเขาก็ต้องเป็นคนไปติดต่อเป็นคนมาทำอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะอันนี้ข้อนี้ก็ ละเอาไว้ก่อนละกันนะ <laughs> ยังไม่ฟันธงว่าใช่หรือเปล่าออยว่าแล้วแต่สภาพแวดล้อมด้วยแหละอืมถ้าเกิดว่าอยู่ที่จีนออยก็คงต้องให้เขาเป็นผู้นำอ่ะเออเพราะว่าเขาติดต่อกับ เขาสื่อสารติดต่อได้ดีกว่าใช่ปะเรามันภาษาไม่ได้ขนาดนั้นน่ะก็คงต้องให้เขาเป็นผู้นำไปแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขามาอยู่ที่ไทยส่วนมากออยจะเป็นผู้นำมากกว่านะคะเออข้อห้านะคะข้อห้านิสัยผู้ชายจีนในอุดมคติข้อที่ห้า เขาบอกว่า ทำอะไรทำเร็วคนจีนน่ะทำอะไรทำเร็วข้อนี้นะออยก็เห็นด้วยอีกข้อหนึ่งนะคะ สามีออยจะบ่นบ่อยๆเวลาขับรถไปที่ไหนแล้วแบบเจอก่อสร้างอ่ะเจอทำถนนน่ะออยต้องแบบ ฟังต้องอดทนฟังอ่ะว่า กี่ปีจะเสร็จกี่ปีจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเออเวลาที่เราก็ดูข่าวใช่ไหมเวลาคนจีนสร้างอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเสร็จ แต่ <laughs> แต่เอ่อแต่กับที่ไทยเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันคนไทยเราง่ายๆสบายๆใจเย็นๆอย่างนี้ใช่ไหมอืมเออเขาก็จะบ่นทุกทีเลยอะเวลาเขาก็จะเป็นประเภทที่แบบทำอะไรทำเร็วนะคะอืม เอ่อ คบกันก็เร็ว <laughs> แต่งงานกันก็เร็วใช่ป่ะเออเร็วจริงๆเร็วทุกเรื่องนะคะ รวมถึงเรื่องที่แบบเออคบกันจีบกันอะไรอย่างเงี้ยก็เร็วด้วยนะคะอัศบรึมกันก็ เร็วเหมือนกันนะคือแบบเพิ่งคบกันก็อัศบรึมกันแล้วนะคะคือนางนี้จะแบบไม่ยอมปล่อยให้แบบ เนิ่นนานยืดเยื้อกันไปนานนะคะ จะเอาคือเอาเลยเอามาให้ได้เร็วๆเลยอย่างเงี้ยนะคะเออข้อนี้ก็เห็นด้วยเหมือนกันนะคะส่วนเอ่อเพิ่มเติมอื่นๆนะทำไมผู้ชายฉันนิสัยแบบนี้คือนางอ่ะเป็นคนรักสุขภาพไว้แก รักสุขภาพกินผักกินผลไม้แต่กินเหล้าสูบบุหรี่จ้ะเอออันเนี้ย แต่ผู้ชายจีนไม่ได้กินเหล้าสูบบุหรี่ทุกคนนะ เอ่อพ่อของสามีออยเนี่ยสมัยที่เป็นวัยรุ่นก็กินเหล้าสูบบุหรี่แต่ตอนนี้คือแก่แล้วไงก็เลยเลิกรักษาสุขภาพแล้วก็พี่ชายของสามีออยก็กินเหล้าสูบบุหรี่อันนี้หนักกว่าสามีออยอีกนะ แล้วก็พี่เขยของสามีออยเนี่ยก็ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่เห็นไหมว่าเออใกล้ๆรอบตัวในบ้านสามีออยก็มีทั้งแบบทั้งกินทั้งไม่กินเหล้า ก็มีแบบทั้งกินเหล้าสูบบุหรี่แล้วไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ก็มีเออพ่อสามีพี่ชายแล้วก็สามีพี่เขย คนที่ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่มีพี่เขยคนเดียว <laughs> เออนะคะ ก็ส่วนมากแล้วกันส่วนมากจะกินเหล้าสูบบุหรี่นะคะ อืม แต่ว่า <laughs> ดันมารักษาสุขภาพกินผักกินผลไม้อะไรเงี้ย เออ แล้วก็อีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงคืออย่างนี้ ผู้ชายจีนส่วนมาก คนจีนส่วนมากก็ได้ คนจีนส่วนมากเลยดีกว่า ไม่นับถือศาสนา อืม แต่ว่าไหว้นะ ไหว้แบบไหว้เจ้าแม่กวนอิม ไหว้พระ ไหว้เทพเจ้าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังเขาก็ยังพูดเองว่าเขาไม่นับถือศาสนา เออ ไม่มีบวช นะคะ แล้วเรื่องนี้ก็เลยทำให้แบบ สามีออยไม่ถือหัว <laughs> ออยนี่ชอบขยี้หัวขยำหัวสามีมากเลยนะ เออ แล้วนางไม่ถืออ่ะซึ่งถ้าทำกับผู้ชายไทยทำไม่ได้ใช่ปะเออ เวลาเล่นกันเวลาอะไรเงี้ยออยจะแบบขยี้หัวสามีนะคะ เออออยอันนี้ออยก็ชอบตรงที่แบบ เออ เขาไม่ไม่ต้องบวชไม่ต้องอะไรใช่ปะเราไม่ต้องแบบไปถือหัวเขา เขาก็ไม่ถือหัวตัวเอง เขาก็ไม่ได้โกรธไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เออ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เออเขาจะพูดเสมอว่าเขาไม่นับถือศาสนา เขานับถือ เออเขาเรียกว่าอะไรอะคำสอนดีกว่า คำสอนของนักปรัชญา หรือว่าคำสอนของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่บอกเนาะอืมมันก็ไม่เสมอไปนะคะ เออ บางคนก็มีทั้งแบบเหมือนกันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มาแชร์บอกต่อ <laughs> เมาท์มอย เออ นะคะ แลกเปลี่ยนกันเนาะ ใครที่ เอ่อ มีความคิดเห็นยังไง <laughs> ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันก็ได้นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวครั้งต่อไปออยมา เล่าเรื่องว่าเอ่อผู้ชายจีนเขาจีบเรายังไงนะ เออ ย้อนวันวานกันสักหน่อย เออ เมาท์มอยกันสนุกสนุกแล้วกันนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ให้คลิปออยด้วยนะ แล้วก็กด subscribe เอาไว้นะคะ เวลาเอ่อออยมีประเด็นอะไรมาถกกันเมาท์มอยกันก็จะได้รู้ก่อนใครเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย